ทวีสิน
ทวีสินนั่งนั่งนี่เลย
ทำหน้าอมยิ้มมาด้วย ทำหน้าอมยิ้มมาด้วย
มาอีกที่หนึ่งที่หนึ่ง
โอ้
กำลังบอกว่าเอ๊ะไปออกอมยิ้มอยู่หรือเปล่า
ไม่ รถติดมากผมอยู่บ้านนอกฮะ ฝั่งเมืองนนท์ฮะฝนตก
อาจารย์ก็
เอ๊ะทำไมอยู่ตรงนี้ไม่มีตกเอ๊ะแปลกจริง
อาจารย์ก็อยู่เมืองนนท์
ตรงไหนฮะอาจารย์ เมืองทองเอาใกล้ๆก่อนแต่ผมออกมา ห้าโมงกว่าๆนิดหน่อย
บ้านหมออยู่ตรงไหน
อยู่ตรง เอ่อเส้นเข้ามาข้างในตรงประชา เอ่อใกล้ๆสปอร์ตซิตี้ครับ
อ๋อ
แล้วผมก็เลยเข้าไปคอยซอยสามัคคีเห็นมันติดหมดเลยรอบข้างก็เลยเข้าทางลัด
ครับขึ้นรถติดมากก็โทรบอกบอกค่อยๆมา
ยิ่งเข้าทางลัดยิ่งติดแงกในหนึ่งชั่วโมงอยู่ใต้ทางด่วน
อ่ารีบทานรีบทาน เดี๋ยว
ออเดอร์
น้ำอะไรครับสั่ง
น้ำเก๊กฮวยก็พอแล้วครับ ยัง เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวทานให้กิน
หลัง
เข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำ
ยังยัง ยังไม่ถึงเวลา
เอออาจารย์จะชวนไม่ชวนเลยบอกห้องน้ำกันอยู่ได้ มองกัน ขึ้นชั้นบนเนี่ยห้องน้ำ
แล้วเป็น
ทานเลยค่ะอันนั้นออเดอร์
มันไม่ใส่พริกอะไร
ออเดอร์ ออเดอร์ อันนี้อันนี้
สวัสดีครับ
อันนั้นกุ้งมังกรอร่อย
อาทิตย์หน้าเป็นงาน คณะแพทย์งานเด็กนักเรียน
ใช่ครับใช่ครับวันเสาร์ครับ
หมอสุธิราชเขาก็ชวนให้ไปช่วยกันทุกปีนะฮะน้องเบิร์ดก็คงไปได้ไปช่วยด้วย
ตะกี้หลอดเพิ่งโทรมา บอกว่าแม่
ไม่ใช่แล้ว
มีสั่งมา
อ้าวไม่ใช่แล้วอ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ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 
โอ้
อะไร
สวัสดีครับมีโต๊ะเดียว
เดี๋ยวได้ครับ
ผมยังไม่ได้ทาน
ทุกวันใช่
บอกไปยังบอกไปยัง
ได้ เราเก้าอี้นั่งบอกว่า
ยังไม่ได้ทาน
ปกติปกติโต๊ะเนี่ยให้นั่งสิบสี่คน
อ้าวเหรอ งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวเพิ่ม เดี๋ยว
สี่โมงครึ่งนครปฐมสามชั่วโมง
สามโมงทำไม
สามสาม เขาซ่อมถนน
ให้เขาต้องมาเสริมที เขาบางทีสิบสี่คน
บอกแล้วฮะบอกแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
บอกแล้ว
เขาซ่อมถนน
บอบอใกล้ถึงแล้วครับ
เติมได้ครับยากำลังขยับ ที่นั่งดีกว่าเนี่ย อันนี้ยังไม่ได้ใช้ใช้ชุดใหม่เลย ตัวยังไม่ได้ใช้ครับยังไม่ได้ใช้ เดี๋ยวมาใหม่เสร็จ
ช่วยกันนะจ๊ะ ช่วยกันนะ
ขยับมาขยับมา